น้องหนูรักน้อง เลื่อนนะ
ค่ะตอนนี้ก็ น้องๆก็พร้อมแล้วนะคะเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ อขอสัมภาษณ์หน่อยวันนี้มาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
สุราษฎร์ธานีค่ะ
อ๋อตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรเอ่ย
ม สาม ค่ะ
เนาะตอนนี้การ จะมาโชว์อะไรกันเอ่ย
Science Show ค่ะเป็นการ ฟอร์มฟอร์มมหัศจรรย์ค่ะ
โอเค ดูน่าตื่นเต้นจุงเบยนะคะจะคณะกรรมการของเราพร้อมนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมก็พร้อมนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆจากโรงเรียนสุราษฎร์ธานีค่ะ
ก่อนก็ได้
เฮ้ยซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน ทั้งหมดนั่งอยู่ฝั่งโน้นถ้าเขาต้องการโน้นเลยยกของขึ้นยกเลยนั่งอยู่ฝั่งครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพและแขกผู้มีเกียรติทุก ท่านนะคะ วันนี้พวกเรา
เอส ที Junior Science
พวกเรา
มาจากโรงเรียนสุราษฎร์ธานี
โรงเรียนสุราษฎร์ธานี
เกียรติศักดิ์ศรีเป็นหนึ่ง ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกับสมาชิกในกลุ่มกันเลยค่ะ ด้านขวามือของดิฉันค่ะ
กุมุสตาอาโกไอสิไสสาสุธินุ่น อังปรยาวโกไอสิใหม่ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงไสสาสุธินุ่น ปีหนึ่งค่ะ
และด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะ เธอคือ
大家好，我ชื่อนภศรแก้วประจุ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนภศรแก้วประจุ ปีสองค่ะ
และดิฉันผู้ที่รักในความเป็นไทย สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเพชรรัตน์เพชรหิต บีสามค่ะ เอ๋
ทำไม
ทำไมหรอทำไมหรอ
ท่านผู้ชมของเราก็เป็นคนไทย พวกเราก็เป็นคนไทย แต่ทำไมต้องพูดภาษาต่างชาติด้วยล่ะ
ปีสามเธอไม่ช่างไม่รู้อะไรซะเลย เราต้องฝึกพูดหลายภาษาไว้สิจ๊ะ เพราะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ประเทศไทยของเราก็จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนกันแล้ว
อ๋อ
ใช่แล้วล่ะจ้าปีสามเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกภาษากันไว้เยอะๆนะจ๊ะ จะได้คุยกับเขาให้รู้เรื่องไง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ใช่แล้ว ปีสองวันนี้อากาศดีนะว่าไหม
ว่าเหมือนกันเลย
ไปเดินเล่นกันดีกว่า
ไปดีกว่า
ฮะที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ยนั่นขวดอะไรน่ะ
ขวดอะไรหรอ
ลองเปิดดูสิจะมีอะไรอยู่ข้างในน่ะ
อะไรหรอ อะไรหรอ
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
ฮะฮะปริศนา
ปริศนา
ปริศนาอะไรหรอ ลองเปิดอ่านดูสิ
ได้เลยได้เลย
ผู้ใดที่หลงเข้ามาในเมืองแม่มดแห่งนี้ จะต้องคิดภารกิจให้ได้สองภารกิจ เพื่อพิชิตจึงจะออกจากเมืองแม่มดแห่งนี้ได้ อะไรนะ ภารกิจต้องสองภารกิจแน่
นั่นน่ะสิ
เอ๊ะแล้วเราต้องทำภารกิจอะไรดีเนาะ
อะไรดีนะ
อ๋อ คิดออกแล้ว เราจะทำภารกิจที่มีชื่อว่า
ว้า
ว่า
ว้า
ฟองมหัศจร
รหันกรันยอ เอ๊ะ แล้วพอมาจากจอหันกลันยอเนี่ยต้องทำยังไงบ้างหรอ
แล้วใครจะเป็นคนทำนะ
ปีหนึ่งเองปีหนึ่งเองเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะ ว่าทำยังไง ขอเชิญผู้กล้ามาร่วมทำภารกิจกับพวกเราหน่อยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
มีไหมคะ
มีไหมคะ
ยก
เชิญเลยค่ะ เลยเลย ค่ะ ผู้กล้าของเราในวันนี้ชื่ออะไรคะ หยกค่ะ ค่ะ ให้หยกนะคะ เดี๋ยวให้หยกใส่น้ำร้อนลงไปในขวดโหลเลยค่ะ
ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใส่ดีๆนะคะ
ระวังมือนะคะ
ใส่เยอะๆเลยค่ะ
ใส่ไปอีกค่ะ
ใส่ไปเลยค่ะ
ได้แล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้หยกนะคะคีบน้ำแข็งแห้งใส่ลงไปในขวดเลยค่ะ
ใส่ไปอีกนะคะ
ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ
บีสองขอใส่เครื่องดูดฝุ่นหน่อยจ้า
ได้เลยได้เลยนี่จ้า
ขอบคุณค่ะ
ใส่สายไปเลยนะคะ
โอ้ไม่มีฟองออกมาด้วยค่ะ
เพื่อนๆว่าบีหนึ่งกับบีสองจะทำภารกิจสำเร็จกันไหมคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เฮ้ยชิบหาย
เอาจุ่มไปเลยค่ะ
ว้าวว้าวมีฟองออกมาด้วยค่ะ
ลองทำอีกนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มันมหัศจรรอหันกรันยองมากเลยนะเนี่ย
มันดูสวยฟุ้งฟิ้งกิงกล่องแก้วจริงๆเลย ขอบคุณท่านผู้กล้ามากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว บี สองกับ บี สามรู้หรือเปล่าว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้
ไม่รู้ไม่รู้บอกใหม่นะ
ไม่รู้ บอกใหม่นะมุยมุย
ได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรานำน้ำแข็งแห้งนะคะใส่ลงไปในน้ำร้อนจะทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นเป็นควันลอยขึ้นมาและการที่เรานำสายเครื่องดูดฝุ่นไปจุ่มน้ำยาล้างจานและกลายออกมาเป็นฟองสีขาวขุ่นเหมือนเหมือนเป็นฟองลูกโป่งออกมานะคะเป็นเพราะว่า
เพราะว่า
เพราะ
น้ำยาล้างจานทำให้สารตึงผิวของน้ำลดลงและกลายมาเป็นฟองลูกโป่งสีขาวขุ่นนั่นเองค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจแล้วค่ะ
จริงค่ะ
พวกเจ้าทำภารกิจแรกเสร็จแล้วหรือ อย่าเพิ่งดีใจไป พวกเจ้ายังต้องทำภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนะ ลืมไปแล้วหรือไง ใช่ใช่เราต้องทำภารกิจสองภารกิจไม่ใช่หรอ
ใช่
แล้วเราจะทำภารกิจอะไรต่อไปดีนะ
อะไรดีนะ
อ๋อ ภารกิจนี้ดีไหม
อะไรหรอ
ภารกิจนี้มีชื่อว่า
ว่า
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 เปลวไฟลอยน้ำ
แล้วหูแล้วมันต้องทำยังไงเหรอ
ทำยังไงบ้างอะ
บีหนึ่งอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่ามันทำยังไง
ใช่ใช่
เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่ามันทำยังไง
ทำยังไง
ท่านเพื่อนอยากรู้นะคะ ขอเชิญท่านผู้กล้าค่ะ ขึ้นมาร่วมสนุกกับเรา
ไม่มีไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพวกเราทำเองก็ได้ เอาแล้ว เชิญค่ะ ให้ท่านผู้กล้านะคะ เอ่อ หย่อนเทียนลงไปในน้ำเลยค่ะ
กลับไปเลยค่ะ
หย่อนเลยค่ะ หย่อนเลย น้ำมันน้อย มัน มันเกิดปัญหาขัดข้องนิดหน่อยนะคะ น้ำมันน้อยเกินไปแล้วทำให้เทียนมันไม่ลอย เอ่อ ขอบคุณท่านผู้กล้ามากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เอ่อ ขออภัย ขออภัยด้วยนะคะ เทียนมันไม่ลอย แล้วปกติมันจะลอยแล้วก็น้ำมันน้อยเกินไป จะอธิบายวิธีจะอธิบายการวิธีการลอยของเทียนเลยนะคะ ค่ะ
ก็จริงๆนะคะ เทียนมันลอยได้นะคะ เพราะว่าเทียนไขเนี่ยนะคะทำมาจากขี้ผึ้งพาราฟินค่ะ เมื่อเปียกน้ำนะคะ มันก็จะไม่เปียกค่ะ เพราะว่าขี้ผึ้งพาราฟินนะคะ เมื่อเปียกน้ำเนี่ยมันมันก็จะเกิด มันไม่เปียก แล้วก็ตะปูเกลียวนะคะที่อยู่ตรงท้ายของเทียนไขนะคะทำหน้าที่เป็นจุดรวมน้ำหนัก ดึงน้ำหนักทั้งหมดนะคะ ให้มาอยู่ตรงจุดแกนกลางของเทียนไขค่ะทำให้เทียนไขนะคะไม่จมน้ำค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
และ บี สองกับ บี สาม รู้หรือเปล่าว่ามันนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง
ยังไงเหรอ ยังไงเหรอ
บี สาม ช่วยบอก บี สอง บี หนึ่ง หน่อยสิ
การทดลองเมื่อกี้นี้นะคะ สามารถใช้กับการถ่วงน้ำหนักค่ะ อย่างเช่น เมื่อเราขับรถยนต์ขึ้นภูเขา จะทำให้รถยนต์ไม่ตกเขายังไงล่ะ
โหมันมีประโยชน์ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ เจ้าทำภารกิจเสร็จแล้วข้าจะส่งพวกเจ้ากลับไปยังเมืองของพวกเจ้าเอง